อ่ะคลิปนี้มาเล่าให้ฟังเลยก่อนที่จะมั่นใจมากๆเลยว่าพรรคประชาชนไอ้พรรคน้องส้มเนี่ย กับอ่าพรรคของเขมรบุรีรัมย์เนี่ยพรรคน้ำเงินเนี่ยนะ เขาจับมือกันมานานแล้วเพราะอะไร ตั้งแต่ครั้งที่ทนายอั๋นไปยื่นเอกสารไอ้เรื่อง เขาก็โดงเรื่องที่ดินเขาก็โดงเรื่องอะไรเงี้ยมันเสียหน้ามากเลยนะไอ้เท้งอ่ะไอ้เท้งมันพยายามจะเถียงช่วยนะแต่บังเอิญตอนนั้นมัน มันมันไม่กล้าเถียงอ่ะคือหมายความว่า มันจะออกมาแบบว่าแนวว่า เถียงช่วยอ่ะพรรคภูมิใจไทยอ่ะนะ ว่านี่มันเป็นการเมืองนี่มันเป็นการเมืองการเล่นการเมืองอะไรเงี้ยของเพื่อไทยอย่างเงี้ยมันมันจะคิดอย่างนั้นอ่ะร้อยเปอร์เซ็นต์ ไอ้เท้งอ่ะจะพูดแน่นอน แต่ที่ว่ามั่นใจมากๆสุดๆเลยคือเมื่อคืนเนี่ยไอติมอ่ะ อ่าออกมาพูดชัดๆเลยอ่ะ เออดูฟังดีๆไปฟังย้อนย้อนฟังเทปของไอติมพูดเลยผมบอกตรง มันพูดว่ายังไง นั่นแหละ มันจะพูดออกแนวการเมืองเฮ้ยไว้ใจไม่ได้ทั้งสองพรรคอ่ะจริงๆอ่ะถ้าเกิด คนของเพื่อไทยนี่นะคนอย่างพวกผมเนี่ยไม่กระตุ้นเรื่องเขากระโดงไม่กระตุ้นเรื่องหัวสวนะ เอฟซีเพื่อไทยนะไม่กระตุ้นเรื่องหัวสวไม่กระตุ้นเรื่องเขากระโดงนะผมบอกตรงนะ มันจะไม่พูดเลยมันจะเงียบกิ๊บมันจะไป ผสมแบบกลมกลืนแบบแหมมีความสุขเลย แล้วทีนี้ก็ทำเป็นสองฝักสองฝ่ายคิดอย่างงู้นคิดอย่างงี้คิดอย่างงี้คิดอย่างนั้นละโอ้จะแบ่งพรรคแบ่งข้างแบ่งอะไร ไม่ต้องหรอก ไปจับกันตรงๆเลยเออ ผมบอกตรงนะผมแม่งโคตรนักเลงเลยใจผมนะบอกตรงนะ อยากให้ภูมิธรรมยุบแม่งวันนี้เลย แล้วไม่ต้องไปทำอะไรเลยกฎมงกฎหมายอะไรปล่อยมันอยู่อย่างนั้นแหละปุ๊บ พอเราเข้ากลับมาเป็นรัฐบาลอีกปุ๊บลุยเรื่องไปเลย หนึ่งหนึ่งสองที่เหลือเนี่ยไอ้พวกสสสี่สิบสี่ตัวเนี่ยจัดการมันไปเลย แล้วก็ไอ้หัวสวแล้วก็ไอ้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 เนี่ยทั้งหมดเนี่ย ไอ้เขาก็ลงกระโดงให้จัดการให้หมดผมมั่นใจเลยว่าเพื่อไทยกลับมาเป็นรัฐบาลเหมือนเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์พันเปอร์เซ็นต์ นั่งยันยืนยันนอนยัน ตีลังกายันผมมองตรงเพื่อไทยกลับมาเป็นรัฐบาลร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ของวดนี้ขอให้สสทุกคนลงพื้นที่ให้เต็มที่เต็มเหนียว พูดให้เข้าใจให้ประชาชนเข้าใจ ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้านนี้เมืองนี้ ไม่ต้องไปพูดอะไรมากมายผมบอกแล้วไง ไปบอกเลยว่า ไอ้พรรคนั้นน่ะไอ้พรรคประชาชนไอ้พรรคนางส้มอ่ะมันโกหกคุณไว้เห็นไหมเงินคนแก่สามพันให้พวกพี่ป้าน้าอาไม่ได้หรอก มันเป็นเรื่องโกหกมันเป็นเรื่องตลกแค่นั้นจบ ราคาแรงจะขึ้นเกินมากมายเกินหน้าเกินตาบอกว่าโอ้โหสี่ร้อยห้าสิบภายในเก้าสิบวันอะไรเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้หรอกครับผมมันต้องค่อยๆขึ้นค่อยๆเป็นค่อยไปเพราะว่ารัฐบาลเก่ารัฐบาลยึดอำนาจมาน่ะมันไม่เคยขึ้นไม่เคยกระเตื้องเลย แล้วจะมาขึ้นพรวดพลาดพรวดพลาดมันยากครับผม พูดตรงๆ ตีหน้าเศร้าเล่าความจริงให้เขาฟังเลยบอกว่าเนี่ยแล้วผมจะขัดแข้งกัดมันโดนขัดแข้งขัดขามาจากใครอ่ะ เงิน เงินหมื่นประชาชนจะได้ก็โดนขัดแข้งขัดขามาจากไอ้น้องส้มทั้งนั้น เออ คนกรุงเทพก็เหมือนกันรถไฟฟ้าที่จะได้พวกได้ฟรีพวกได้ฟรีพวกยี่สิบบาทเนี่ยพวกคุณก็โดนขัดขาขัดแข้งมาจากน้องส้มทั้งนั้นผมบอกตรง ตอนเนี้ยถ้ายุบสภาผมบอกตรง พรรคเพื่อไทยเนี่ยพรรคของอดีตนายกทักษิณเนี่ย ไม่ได้เป็นรองเลยผมบอกตรง ดีไม่ดีคะแนนอาจจะเยอะด้วยซ้ำ สิบล้านอ่ะ อาจจะเพิ่มมาเป็นสิบห้าล้านก็ได้ ผมอยากลองจริงนะผมเป็นคนชอบเสี่ยงด้วยนะแบบชอบชอบวัดเลยอ่ะวัดได้วัดเลยผมบอกตรง แม่ มันหลอกอะไรไว้โกหกอะไรไว้ก็น่าจะรู้กันอยู่นะ เอานะ คุณภูมิธรรมผมฝากคุณเลย ยุบไปเลยไม่ต้องไปสนใจนะคดีทุกคดีให้มันคาเติงอยู่ไม่เป็นไร เรากลับมาเป็นรัฐบาลใหม่ลุยพวกมันใหม่ผมมั่นใจเลยกลับมา พวกผมก็ไม่เชื่อว่าไอ้น้องส้มมันไอ้น้องส้มมันไอ้ส้มมันจะกลับมาได้อีกอะผมไม่เชื่อ เพราะเลือกตั้งอบตเลือกตั้งอบจหาอะไรมันก็ไม่เคยได้ถามจริงมันมีเหรอที่มันจะ มันไม่ไม่ได้คะแนนเสียงมามาจากพวกนี้แล้วมันจะได้อีกผมไม่เชื่อหรอก ครั้งที่แล้วมันได้มาจากมันมันไม่เอาสามปอมันชัดเจนเรื่องไม่เอาสามปอเนี่ยผมเถียงด้วยและอย่างมาโกโกหกด้วยบอกว่าอ่ะ เงินอ่าสี่ร้อยห้าสิบบาทภายในเก้าสิบวันโอ้โหมันจะไปได้ขี้หมาอะไรถามจริงเพื่อไทยยังมีปัญญาทำเลย แล้วเงินคนแก่ สามพัน บาททั่วประเทศไทยมันจะไปได้ตรงไหนผมถามจริงมันไม่มีทางทำได้อยู่แล้ว โกหกไม่หมดน่ะบอกตรงเออแล้วแถมมันจะทำตัดงบทหงทหารอะไรนู่นวายไปหมดเนี่ยบอกตรง อืมบอกตรง ที่บอกว่าได้เนี่ยมาสรุปง่ายๆก็คือ ไอ้ส้มกับ ไอ้น้ำเงินน่ะมัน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 จับมือจูบปากกันมานานแล้วนี่พูดเรื่องจริง ตั้งแต่ไอ้เท้งพูดละไอ้เท้งออกมาพูดจุกเก่ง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 ผมก็ดูแล้วไอ้เท้งมันขนาดทนายอั๋นนะขนาดทนายอั๋นไม่ใช่คนสีแดงสีส้มสีเหลืองสีเขียวนะ มันยังมันยังพยายามจะเถียงเลยแต่ว่า มันคงจะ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 แบบว่า อืมมันคงจะแบบว่าอัดอั้นตันใจมันก็เลยพูดไม่ไม่พูดพูดไม่จบไง แต่มาดูไอติมการพูดของไอติมเมื่อคืนแล้วผมบอกตรงโอ้โหชัดเจนเลยเป๊ะเป๊ะ แน่นอนพวกมันไปยุ่งแน่นอนกับหัวไอ้กะไก่พวกไอ้เขาเรียกว่า ไอ้ อยู่แน่อยู่กับไอ้พวกน้ำเงินแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์โอเคฝากไว้ให้คิดนะ แค่นี้เออผมบอกตรง มันเป็นชู้กันมานานแล้วมันจับมือกันมานานแล้ว ผมบอกแล้วกี่ครั้งกี่หนว่าพรรคการเมืองในประเทศไทยไม่ต้องการพรรคที่มาจากตระกูลชินวัตรเพราะพรรคที่มาจากตระกูลชินวัตร เข้ามา บริหารประเทศแล้ว ไม่มีใครเอาลงได้ ยกเว้นรถถังและปืนใหญ่ แค่นั้นเองที่จะเอาลงได้ นอกนั้นไม่มีไม่มีเพราะว่าพวก ไอ้พรรคอื่น ไม่มีอุดมการณ์ที่แน่นอนแล้วไม่มีตัวตัวเขาเรียกว่าตัวเก่งที่แน่นอน พวกนั้นคือเป็นพรรคที่สร้างมา กะโหลกกะลา ก็บอก กะโหลกกะโปกกะลานะพวกนี้พรรคพวกนี้ ไม่มีจุดยืนหรอกผมบอกตรง ไอ้พรรคส้มเนี่ยมันก็ไม่มีจุดยืนโธ่ถ้าไม่มีจุดยืนจริงอะนะ มันโป้งไปนานแล้วมันพูดอะไรไปนานแล้วเออนี่ทำเป็นโง่ โถออกมาพูดคนนั้นคนนี้คนนี้คนนั้นพูดโถบอกตรง ไร้สาระผมบอกตรงนะ เออยุบสภาได้ยุบทันทีไม่ต้องมาสนใจนะเลือกตั้งใหม่ผมมั่นใจเลย เพื่อไทยของอดีตนายกทักษิณเนี่ย มาร้อยเปอร์เซ็นต์เป็นรัฐบาลร้อยเปอร์เซ็นต์พันเปอร์เซ็นต์ แล้วพูดตรงๆเลยไม่เอาส้มไม่เอา ไอ้งูเห่า ไม่เอาส้มไม่เอาน้ำเงินแน่นอนพูดตรงๆกับประชาชนเลยไม่เอาไม่จับมือเด็ดขาด ถ้าพวกคุณเลือกพวกมันคุณก็ไปเลือกพวกมันเลยไม่ต้องมาเลือกแดงแค่นี้เองโอเครู้เรื่องไหมสวัสดี